อ่ะดูเขาท่าเขาเกาหัว
เกาหัวเหมือนหม่ามี๊เลย เฮ้ย สวัสดีค่ะสิเลยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะตัวเองก่อน
เอาน้ำลายไหลแล้วลูก
นี่ลูกเออลูกเธอเหม็นมากเลยสองคนไม่กินอะไรมา
เออใครหอม
อะไรนะ
ไม่ใช่ ใช่ไหมวันนี้กลิ่นเนาะกลิ่นตลกตลกเนาะ
มะละกอป่ะ
โอ้
อาจจะออยรู้สึกว่าเมื่อเช้าอ่ะตอนที่พี่แบบตอนที่ลูกตื่นแล้วอ่ะแต่พี่ยังหลับอยู่อ่ะ
กลิ่นเหมือนหน่อไม้ดองอ่ะ
มันมีกลิ่นแบบเหม็นมากเลยลูกตดเหรอ หรือไม่มี
เหมือนหน่อไม้ดองอ่ะกลิ่นเหมือนหน่อไม้
แล้วเดี๋ยวนี้นะบางที
แต่
ดอง
เขาตดเขาก็
คือฝันว่าอะไรรู้ไหมฝันว่าน้องพีตดแต่ได้กลิ่นแบบชัดมาก
เขาวิ่งวิ่งแล้วเขาก็แล้วน้องพี่ตด น้องพี่ตดเหรอลูก
ฝันว่าน้องพีตด โอ๊ยระวังลูกหนูจะปีนขึ้นมาเหรอ
ไม่เอาไม่เอาน้องพี่เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวถ้าแผลมีปีนะนะโบจะหืม
เดี๋ยวมีต้องไปล้างควานท้องเหมือนป้าปุ๊กทำไงลูกเป็นหนองอยู่ในพุงอ่ะ
เออเอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเถอะเออขึ้นไป เดี๋ยว มันมีเป็นเหมือนปลาปุ๊กหนอง
อยากนั่งกับมามีใช่ไหมโบทำให้ลุกนะเอาหลบ
คุณปีใหม่บอกว่าให้มามีตอบเอลิซาสักหน่อยได้เดี๋ยวมามีไปตอบเขาใน inbox นะคะขอบคุณมาก
น้องพี่หลบไปโบเก้าอี้เลื่อนให้มามี อยากนั่งข้างมามีใช่ไหม อยากนั่งข้างมามีก็พูดสิแต่ไม่นั่งทับมามีโอเคไหม
ไลฟ์ขายวันอาทิตย์ไหมวันพฤหัสนะคะ
เออไม่นั่งทับมามีนะ
อุ้ย
นั่งข้างมามีได้อย่ากระแทกมามีเยอะลูก
เบาๆลูก ไลฟ์วันอาทิตย์ได้ไหมวันอาทิตย์นโบไม่ว่างอ่ะ ต้องเอานโบเป็นหลักเลยเพราะว่านโบเป็นคนทำโปรแกรมทุกอย่างให้ฉันทำไม่เป็น
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันค่ะ แต่วันหยุดของก็ไม่ได้เยอะขึ้นนะเอาจริง
นิ้วนิ้วนิ้ว
พี่ออยวันหยุดเสื้อเราก็ไม่ได้เยอะขึ้นนะเท่าเดิม
เออวันวันไหนก็เท่าเดิม
ไม่แต่เราจะไลฟ์ตอนช่วงแบบ เลิกงานแล้วไง
ดูแม่ออยแล้วเอามาปรับใช้ในการเลี้ยงลูกได้ดีมากเลยค่ะขอบคุณนะคะรู้สึกดีใจที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ อันไหนที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไปอันไหนที่คิดว่าใช่ก็ลองดูนะคะ ขายเพจไหนเพจ theephee นะคะ
นี่ไงเราไอซีรีส์ที่พี่ฟ้าดูใช่ป่ะคนนี้คนนี้ เอาให้พี่ฟ้าดูดิใช่คนนี้ไหม คนนี้ไหมซีรีส์เกาหลีอะที่ฟ้าดูคนนี้
ขอดูตัวอย่างเสื้อหน่อยตัวอย่างเสื้อ วันนี้ไม่ได้ใส่อ่ะเข้าไปดูในเพจได้นะเอ้ยเข้าไปดูใน ไอ จี ได้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู
แล้วก็ใครนะ บี ที เอส อะ
คือเสื้อตนคือเสื้อนี้
ชอบวงอื่นเลยเหรอ เอ ซี พี อะไรเงี้ย
เป็นเสื้อสมายนะ
อันนี้อ่ะ
แต่ไม่ทำไซส์เด็กนะคะมีแต่ไซส์ผู้ใหญ่
ก็กินอีกเหรอ